ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงภูไทนะครับ พบพ้อกับลุงภูไทวันนี้นะครับพี่น้องนะครับ ผมก็ยังอยู่ทางโรงพยาบาลอยู่เด้อพี่น้องนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง ทางคุณแพทย์คุณหมอเพิ่นก็บ่ให้ไปไกลเนาะคนไข้ก็ได้นะครับ คุณแม่ผมเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวนะครับพี่น้อง ผมก็ได้แต่ถามคุณหมอนะครับว่าเป็นจังไดแน่นะครับ แต่ว่าที่ผมมาพบพ้อ ท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ก็มาเว้ามาคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำคลิปยาวนะครับ ในการทำคลิปยาวนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับที่ผมได้พยายามศึกษาดู จากผู้ที่เขามีประสบการณ์ ผู้ที่เขาผ่านกฎผ่านเกณฑ์ต่างๆไปแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับเพิ่นก็จะพูดว่า ให้เราทำคอนเทนต์ที่มันมีคุณภาพโดยเฉพาะในเรื่องของ ผู้ชมนะครับในเมื่อผู้ชมมาชมแล้ว เขาต้องได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนั้นนะครับ อันนี้นะครับมันก็มีอยู่มากมายหลายอย่างหลายแนวนะครับการทำคอนเทนต์นะครับ ส่วนที่ว่าพี่น้อง ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์อย่างไรหรือไม่นั้นนะครับ มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในการทำ คลิปวิดีโอนะครับที่ที่เราได้ทำไปนะครับ เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า ท่านผู้ชมท่านใดได้ประโยชน์บ้างนะครับ เราจะพอรู้บ้างก็ตรงตรงที่ว่า คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ของท่านผู้ชมที่ได้มีการ คอมเมนต์เข้ามานะครับ อันนี้เราก็จะรู้จะทราบจากตรงนั้นนะครับว่าใครได้ประโยชน์บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการทำคอนเทนต์ ในคลิปวิดีโอที่มันเป็นคลิปวิดีโอยาวนะครับ ผมก็เฮ็ดไปตามที่ผมเว้าไปเมื่อตะกี้นะครับ ผมเองนะครับทำอะไรบ้างนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนาะมันเป็นประโยชน์กับเรา มันก็อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมก็มีนะครับ ก็มีหลายท่านมีเพื่อนๆหลายคนเนาะที่ ทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆออกมานะครับว่าโอ้ย อันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ้งให้อีสานในเด้อค่ะเบิ้งให้ผมในเด้อครับ อ่าวิยอดวิวผมบ่มีเลย ยอดผู้ติดตามผมก็บ่ขึ้นเลยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เรา ทำอะไร ในครอบครัวของเราในกิจการของเรา มันก็เป็นของเราคอนเทนต์ของเราทั้งหมด นะครับดังที่ผมได้ เรียนรู้มาจากผู้ที่เขามีประสบการณ์และผู้ที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ บางคนนะครับ เขาเดินลงไปตามทุ่งไร่ท้องไร่ท้องนาเนาะไปตามท้องไร่ท้องนาธรรมดาซื่อๆนี่ แค่เขาพูด อะไรสักอย่างลงไปนะประมาณ ห้าคำสิบคำนะครับ มันก็เป็นคอนเทนต์แล้ว แล้วก็คำพูดเหล่านั้นนะครับ บางครั้งนะครับผมเอง ได้ดูได้ชม ก็ เป็นประโยชน์กับผมก็มีนะครับ ถึงแม้จะเป็นคำพูดที่มันสั้นๆนะครับ แต่มันก็เป็นประโยชน์กับเรา แบบมากๆก็มีเช่นกันนะครับ อันนี้เราในฐานะ ผู้ผลิต วิดีโอขึ้นมานะครับ เราจะรู้ล่วงหน้าก่อนมันก็คงไม่ใช่นะครับ เราก็ไม่รู้ล่วงหน้าเหมือนกันนะครับว่า เวลาเราทำคลิปวิดีโอออกไปแล้ว มันจะเป็นประโยชน์กับใครบ้าง จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านใดบ้าง อันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้นะครับ ในเมื่อเราทำลงไปแล้วนะครับ เราถึงเราถึงจะรู้ นะครับ ท่านผู้ชมมีคอมเมนต์เข้ามา อะไรต่างๆนานา เราถึงรู้ว่าเออมีประโยชน์บ้างนะครับ เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ยกตัวอย่างเนาะการทำคลิปยาวนะครับ อย่างอาชีพเกษตรกรเนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้างที่เป็นข้อย่อยออกไป นะครับ อย่างผมผมทำอาชีพเกษตรกรเต็มตัวเลยนะครับ มันยังมันอย่างผมเกษตรกรหมดทุกอย่างนะครับพี่น้องตั้งแต่การทำนา ทำไร่อ้อย นะครับทำไร่มันสำปะหลังก็ดีหรือว่าเลี้ยงสัตว์ก็ดีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ดีนะครับ อันนี้เป็นเกษตรกรเต็มตัว แต่ข้อย่อยของมันก็มีหลายข้อนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การทำนาเนาะการทำนา คนที่ทำนาเหมือนกันเขาก็จะรู้ นะครับว่าทำอะไรบ้าง นะครับ อย่างคร่าวๆเขาก็ต้องรู้แล้วนะครับว่าทำมันมันทำอะไรบ้างในการทำนา นะครับ แต่ทีนี้ในการทำนาเนี่ย เท่าที่ผมดูจากคลิปวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ในบางท้องที่ก็จะ ผิด ก็ก็จะผิดเพี้ยนไปจากที่ผมทำไปบ้างเล็กน้อย ไม่ใช่ผิดเพี้ยน ก็จะแปลกแหวกแนวไปจากที่ผมทำเล็กน้อยนะครับ หรือบางอย่างก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยก็มีนะครับ สิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เพื่อนๆทำนะครับ ทำนาไหมทำนาคล้ายกัน ชื่อทำนาคล้ายกัน แต่ เวลาปฏิบัติ อาจจะไม่เหมือนกันในบางอย่างนะครับ ซึ่งผมก็ได้ประโยชน์ตรงนั้นบ้างแล้วก็มีนะครับ หลายข้อ ผมทำนาของผมอย่างนี้ แต่เวลาผมดูเพื่อนๆทำนาของเขาอย่างนั้น เรายังไม่เคยทำแบบนั้น ถ้าเราทำบ้างเราก็เราก็อาจจะมีประโยชน์ตรงนั้นขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ ของท่านผู้ชมที่ได้รับชมคลิปวิดีโอของ ของเราที่เราทำออกไป ก็ไม่แน่เสมอไปว่าจะไม่มีประโยชน์ บางครั้งก็มีนะครับ แม้แต่ทำนาเหมือนกันก็มี ยกตัวอย่างการเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์เนี่ยผมเคยเลี้ยง เลี้ยงงัวมาก่อน หรือว่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงวัวมาก่อนนะครับ แต่ว่าผมเลี้ยงไม่เป็น ทำไมถึงว่าเลี้ยงไม่เป็น ไม่เป็นตรงนี้ก็หมายถึง การทำให้วัวนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ ผมยังทำไม่สำเร็จ ผมก็ต้องหาข้อมูลหาความหาการเรียนรู้จากเพื่อนๆที่เขาประสบความสำเร็จ นะครับ ทั้งๆที่เลี้ยงวัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ความประสบการ การประสบความสำเร็จไม่เหมือนกัน ผมซื้อมานะครับ ตัวละ สามสี่ หมื่น เอามาเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงมา เราเลี้ยงไม่ได้ เราเลี้ยงไม่เป็น มันก็ทำให้วัวเหล่านั้นเนี่ยผอมลงผอมลงผอมลง สุดท้าย เราไม่สามารถที่จะดูแลมันต่อไปได้ เราก็จำเป็นที่ต้องขาย ขายในราคาที่ขาดทุนเราซื้อมาสามหมื่นขายสองหมื่นขายหมื่นห้าอะไรประมาณนี้ นั่นคือความไม่สำเร็จของเรา แล้วเวลาเราดูเพื่อนๆเลี้ยงวัวเหมือนกันกับเรา แต่เขาประสบความสำเร็จเขาทำอย่างไร อันนั้นแหละครับคือประโยชน์ของ คลิปวิดีโอที่ที่เราดูจากเพื่อนๆ ดูจากคนที่เขามีประสบการณ์นะครับ ทั้งที่เลี้ยงวัวเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เหมือนกันนะครับ การทำคลิปวิดีโอก็เช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะคิดว่าเราทำคลิปวิดีโอออกมาแล้วมันอาจจะไม่มีประโยชน์สำหรับใคร อันนี้ไม่ใช่นะครับ ผมยกตัวอย่างไปแล้วนะครับว่า ทำนาเหมือนกัน แต่คนอื่นทำประสบความสำเร็จมากกว่าเรา เราก็ต้องเรียนรู้จากเขา เพื่อที่จะรับประโยชน์จากเขามา ผมเลี้ยงวัวเหมือนกันกับเพื่อนๆคนอื่นๆ แต่ผมไม่ประสบความสำเร็จ ผมก็ต้อง ไปเรียนรู้จากเพื่อนๆที่เขาประสบความสำเร็จมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากคลิปวิดีโอที่เรา ทำประกอบอาชีพของเรานะครับ หรือบางครั้งนะครับ เวลาผมทำนาเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็เอามาดูเข้ามาดูคลิปวิดีโอผมเวลาผมทำนา แต่เพื่อนๆก็อาจจะเหมือนกันกับที่ผมกล่าวไปก็คือ เขาอาจจะยังไม่ได้ทำในสิ่งที่เราทำอยู่ ซึ่งมันก็อาจจะเกิดประโยชน์เขามากๆ เพราะพื้นที่ของเขาเหมาะแก่การ ทำนาแบบนั้นนะครับ แต่พื้นที่ของเราเหมาะกับการทำนาแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เกิดประโยชน์ซึ่งกันและกันไปในตัวของมัน นะครับ อันนี้ท่านผู้ชมที่เป็น มือใหม่เราเป็นครีเอเตอร์มือใหม่นะครับ อันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะกังวลในเรื่องนี้นะครับ คือเราทำก็ทำให้มันจริงๆนะครับทำมันจริงๆทำมันจริงจัง นะครับ ไม่ใช่ว่า เราจะมาทำแบบ นะพูดไป เรื่อยๆ จริงมั่งไม่จริงมั่งอะไรประมาณนี้ แต่เวลาเพื่อนๆ หรือท่านผู้ชมเอาไปทำแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ อันนี้มันก็จะเป็นการ ทำให้เราเนี่ยมันทำให้คลิปวิดีโอของเราไม่ไม่มียอดวิวเกิดขึ้นมาตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราทำก็ต้องทำให้มัน ทำจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเพื่อเป็นคอนเทนต์เฉยๆไม่ได้นะครับ เราต้องทำจริงๆนะครับ คลิปวิดีโอของผมเนี่ยผมก็ไม่ทราบ ว่ามีประโยชน์หรือไม่นะครับ แต่เราก็ทำลงไปเรื่อยๆ บางคลิปก็มี บางคลิปก็ไม่มี นะครับ พูดถึงทางด้านของ ท่านผู้ชมรับประโยชน์นะครับ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอก็คือ การสร้างความบันเทิงนะครับ หรือสร้างความ สุขให้กับท่านผู้ชม อันนี้ก็ อีกคลิปหนึ่งก็น่าจะทำ ปะปนกันไปตรงนั้นนะครับ ในช่องของเรานะครับ การทำให้ผู้คนมีความสุขนี้เราเราเองก็มีความสุขด้วยนะครับ ถ้าผมทำได้นะครับ แต่ว่าผมทำไม่ค่อยได้ นะครับ ในเรื่องของความบันเทิงนะครับ ถ้าพูดถึงการร้องรำทำเพลง ผมเองก็ไม่มีความสามารถทางด้านนั้นนะครับ ที่จริงผมเล่นพิณก็พอได้นะ แต่ผมก็ยังไม่มีความคล่องแคล่วอะไรมากมาย นะครับ แต่บางครั้งผมก็เคยทำเป็นคลิปวิดีโอในการฝึกซ้อมพิณมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่บ้าง สองสาม คลิปนะครับ แต่เนื่องจากว่า ตรงนั้นมันก็ไม่เกิดความสุขกับท่านผู้ชมมากเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับ ทีนี้ คอนเทนต์เรื่องของการพูดนะครับ พูด ผมพูดในลักษณะของการ ตลกขบขันเนี่ย อันนี้ผมพูดไม่ค่อยเป็นนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พูดแต่เฉพาะ คำพังเพยที่มันฟังแล้วมัน น่าจะมี ความหัวเราะ น่าจะมีความสุขเกิดขึ้นนะครับ ผมก็เลยลองทำดูนะครับ ก็ เห็นแล้วนะครับว่าในบางคลิปที่ผมพูด เปรียบเปยหรือว่าคำพังเพยต่างๆนะครับ เพื่อนๆที่ดูแล้วเขาก็คอมเมนต์เข้ามา แล้วผมก็ดูจากยอดวิวที่ขึ้นในคลิปวิดีโอนั้นนะครับ ก็บางคลิปก็มีอยู่ มากมายหลายยอดวิวและมากมายหลายวิวนะครับ นั่นก็แสดงว่าเรา ทำขึ้นมาก็มีคุณภาพพอสมควรนะครับ ถึงจะมียอดวิวขึ้นนะครับ เพื่อนๆนะครับก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดหรือเพื่อนๆท่านใดดูคลิปวิดีโอที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ เราก็ลองมาปรับปรุงลองมาพัฒนาของตัวตัวของเราเอง นะครับ เท่าที่ผมดูในคลิปวิดีโอของคนอื่นๆของเพื่อนคนอื่นๆนะครับ ถ้าเขาทำเป็นหนังสั้นเนาะ หนังสั้นยาวประมาณสัก สามสี่ นาที เราดูแล้วเราก็มีความสุขนะครับ ก็ถือว่าคลิปวิดีโอเขามีคุณภาพ นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ถ้าหากว่าเราคิดอะไรไม่ออกเลยนะครับ บางครั้งเราก็ต้องดู ของเพื่อนๆก่อน นะครับ ว่าเขาทำแนวไหน นะครับ แล้วก็ แนวไหนที่เราพอทำได้เราก็ทำนะครับ ถ้าจะให้เจ๋งๆหน่อยก็คือ ทำในสิ่งที่เราทำได้ ทำในสิ่งที่เราทำเป็นนะครับ เราก็ทำลองดู นะครับ ผมเองก็ได้พยายามศึกษาเรียนรู้ ในการทำคลิปวิดีโอต่างๆมาก็ ก็มากมายนะครับ แล้วก็พยายามทำมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน นะครับ ใน Facebook ตอนที่ยังไม่ได้ เปิดโหมดมืออาชีพนะครับ ผมก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในการเปิดโหมดมืออาชีพของผมที่ยังไม่ทำก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือไม่แน่ใจแล้วก็ไม่มั่นใจ นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำ มาช่วงหลังๆก็ลองลองลองทำดู ที่ลองทำดูตรงนี้ก็ ก็สืบเนื่องมาจากว่าผมเห็นเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ ที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว มีรายได้แล้วนะครับ แล้วเขาก็มา ทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับให้คนที่ยังไม่ได้เปิดมือหมวดมืออาชีพ ที่ที่มี Facebook อยู่นะครับได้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 ลองเปิดดูลองทำคลิปดูดูบ้างนะครับ เพราะว่ามันมี ไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวก็ดีนะครับเป็นคลิปสั้นก็ดีก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็เลยลองทำดูนะครับ แต่ว่าคลิปวิดีโอของผมตอนนี้ที่อยู่ในช่องนะครับ ก็ยังมีไม่มาก นะครับ ตรงที่ว่ามีไม่มากเนี่ยมันก็ทำให้ยอดวิวก็ไม่ค่อยมากเหมือนกันนะครับ แต่มันก็จะมีเป็นบางคลิปนะครับ ที่มียอดวิวค่อนข้าง ค่อนข้างดีขึ้นมานะครับ เราก็ต้องปรับปรุงตรงนั้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใดที่เป็น เรื่องที่มันสนุกสนานให้ความบันเทิงกับท่านผู้ชม เราก็ทำไปเราก็ทำไป ทำไปด้วยกันทำเสริมไปด้วยกันนะครับ ส่วนที่เป็นคลิปยาว นะครับ บางคลิปก็มีประโยชน์นะครับ บางคลิปก็ไม่มีประโยชน์ แต่มีประโยชน์ทางด้านความบันเทิง เราก็ทำไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่อย่างผมเนี่ย ก็ต้องทำไปด้วยกันนะครับ ซึ่งผมก็ เคยลงคลิปไปหลายครั้งนะครับว่า ในการทำ คอนเทนต์ต่างๆออกมานะครับ เราก็ต้องทำให้มัน ให้มันเป็นเรื่องที่จริงจังขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ เราอย่ามัวแต่ทำเล่นๆนะครับ ถ้าเราทำเล่นๆหมายถึงอะไรมา ถ้าเราทำเล่นหนึ่งละ ท่านผู้ชมชมแล้วเกิดความเครียด ไม่มีความสุข อันนี้มันก็คล้ายๆกับเราทำเล่น สองนะครับ ถ้าเขาชมวิดีโอเราแล้วเราเขาหาประโยชน์อะไรไม่ได้ มันก็คล้ายๆกับเราทำเล่นนะครับ ถ้าเราจะแสดงเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ อันนี้ สำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเพราะเราก็ต้อง ใส่อารมณ์ให้มันเหมือนจริงนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก นะครับ ผมก็ทำไม่ค่อยได้นะครับ สิ่งที่ทำได้ก็คือผมเรียนไปก็คือ ทำให้เกิดความบันเทิงเกิดให้ท่านผู้ชมมีความสุข อันนี้พอทำได้บ้างนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมท่าน ใดที่เป็นมือใหม่เหมือนกันกับผมนะครับ ก็ลองเอาแนวคิดของผมไปทำลองดูนะครับเผื่ออาจจะเกิดประโยชน์กับท่าน ผู้ชมบ้างกับเพื่อนๆบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ เอาไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ